หนูร้อน คุณแม่หนูร้อน หนูร้อนปุดปุดหนูร้อนปุดปุด ปุ้น ปุ้น อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ยดำๆเนี่ย ไหนหมัดหรือเปล่า เขาไปหาเพื่อนบ่อยพี่น้องไม่ใช่หมัดแล้วเหรอ อุ้ย หมัดพี่น้อง หมัดใช่ป่ะลูกอืม อืม <laughs> คือหมัดแท้ <laughs> หมัด หมัดกัดใบหูหรือเปล่าลูกไหนแม่ดูดิ อืม นั่นเห็นบ่ โอ้ย เออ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 อุ้ยอีหลากูฮ้อนเดี๋ยวคุณแม่เปิดพัดลมให้ลูก ว้ายอีหลากูฮ้อนอีหลากูฮ้อน เปิดพัดลมให้แล้วพี่น้อง ตายตายตาย เปิดพัดลมให้อีหลาแม่ละฮ้อนติลูก ฮ้อนอาปากเจ้าแหบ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 ไปหนึ่งแม่ไปดอก อีหลาแม่ปากเศร้าแหบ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  เย็นหรือยังลูกไหนคุณแม่ดันพัดลมไปอีก เย็นหรือยังหนูเย็นหรือยัง โอ้ยแมวก็มีจิตมีใจเดี๋ยวไปนอนหน้าห้องแม่นะห้องแอร์ลูก ห้องแอร์ลูก หน้าห้องคุณแม่มันห่างประมาณจำนี้แหละพี่น้องนี่ แอร์ก็ออกมาเย็นๆเขาจะเป็นย่ามเฝ้าหน้าห้องพี่น้อง <laughs> โอ้ย อีหลาไม่ชูอีหลาแม่จะเป็นยามเฝ้าหน้าห้องเพราะว่ามันเย็นใช่ไหมลูก โอเคค่ะเนี่ยคุณแม่เปิดพัดลมให้แล้วนะ ไปนอนหน้าพัดลมปะ เออเออโอ้ย มันดีใจมันเสียใจเนาะมากัดมือนะ เหยียบมือคุณแม่พี่น้อง เหยียบเข่า เอ๊ะ โอ้ย หยอกพี่น้องเบิ้งเขาหยอกพี่น้องเขาหาวเขาเฮิ่ง น้องแม่เปิดพัดลมตัวนี้ มัน คือคือมันหาวมันห่อน อ้าปากแผ่แหว่แผ่แหว่พี่น้อง เนี่ยอ้าปากแผ่แหว่แผ่แหว่มันคือคือมันห่อน คือมันเหนื่อย พี่น้องเลย ไม่ชู ไม่ชู มันจะออกไปเหรอลูกนอนข้างในนี่แหละหน้าห้องแอร์ลูก โอ้ย ไหนคุณแม่ดูดิ ให้ออกไปนิดนึง ไป เดี๋ยวเข้ามานะ โอเค ให้เขาไปปลดปล่อยกันพี่น้อง เดี๋ยวจังจะเอาเขามา หาหนู หาจิ้งจก หาจิ้งจก พี่น้อง จอบจอบดมดมเขี่ยเขี่ยจกจกพี่น้อง จอบจอบดมดมเขี่ยเขี่ยจกจก หาหนูพี่น้องหาจิ้งจก ดูพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง น้องมะมุกของเราเป็นแมวนักล่านะคะ หนูก็ไม่ให้เหลือจิ้งจกก็ไม่ให้เหลือพี่น้อง น่าให้รางวัลอยู่นะคะพี่น้องดูนะดูการเดินการย่องของเขาพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ ไม่จะไปขออาหารกับพี่เขาพี่น้อง สุดสุด ไปอ้อนแล้วพี่น้องเฟียแข้งเฟียขาละค่ะ จะไปแย่งพี่ไก่กินลูกพี่ไก่ยิ่งผอมอยู่ลูก มานี้ลูกหนูอ้วนแล้วลูก มานี้ลูก มา เค มา มา รู้จักคำว่ามาไหม ไม่ใช่ให้หยุดนะนั่นพี่น้องหยุดแล้วพี่น้อง หยุดนอนแล้วพี่น้องใส่จะรำคาญคุณแม่พี่น้อง วันๆอะไรกันหนูเนี่ย ตามติดชีวิตหนูจังเลยคุณแม่ให้หนูทำอะไรมั่งเถอะค่ะ ให้หนูเลาะมั่งเถอะค่ะ ยังกับกล้องเรดาร์ค่ะคุณแม่ขา พี่น้อง ไปป้วนเปลี่ยนอยู่กับการทำครัวพี่น้องเบิ่งเอา สงสัยจะหิวโหย นักล่าของเราหิวโหยแล้วค่ะพี่น้อง กินแมวเลียไปสองอันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเยอะๆหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมน้องมะมุกดาราซีรีส์ของเราพี่น้อง ตอนนี้ดาราซีรีส์ของเราหิวอาหารพี่น้องจะรับประทานอาหารแล้วค่ะ มก มก สงสัยที่ใจขึ้นเนาะ กักขังบริเวณ สงสัยที่ศูนย์ในคุณแม่ คุณแม่ไม่ออกลูกมันค่ำมืดเปิดตาลูกเป็นยาเป็นหญิงพี่พี่น้องดูเอา เป็นผู้ยาผู้หญิง คุณแม่บ่ให้ออกนอกบ้านหรอกลูกเป็นผู้ยาผู้หญิงค่ำมืดเปิดตาแล้วต้องอยู่ในบ้านต้องอยู่ในเหย้าเฝ้ากระเรียนลูก